สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้โดยนี้บอลจะเป็นคู่เล็กๆหน่อยแล้วกันนะครับโดยคู่แรกไปที่ซุปเปอร์ลีกตุรกีก่อนในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเราไปดูกาลาตาซารายครับทีมอันดับ 3 วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเคเซริสปอร์ทีมอันดับ 15 นะครับโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางกาลาตาซารายเอาชนะ 4 ประตูต่อ 1ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับกาลาตาซารายเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 ครับล่าสุดเอาชนะชีวาสปอร์มา 2 ประตูต่อ 1 ส่วนทางเคเซริสปอร์เนี่ยชนะ 2 แพ้ 3 ครับล่าสุดแพ้กับทางฮาเดสปอร์มา 1 ประตูต่อ 0 ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่เขาว่าน่าจะลงสนามกันนะครับวันนี้กาลาตาซารายเนี่ยตรงกลางจะมีทางเอมเร่คีลินส์นะครับดูหน้าเป้าจะเป็นทางเอ็มบายดีใหญ่นะครับส่วนทางเคเซริสปอร์เนี่ยจะมีทางอารอนเลนนอนครับชื่อคุ้นไหมฮะแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นทางเดนิสอาลีเบสครับคือต้องบอกว่ากาลาตาซารายกำลังร้อนแรงนะครับชนะมา 3 เกมติดๆแม้ว่าเกมรุกเนี่ยจะยิงน้อยไปหน่อยแต่ก็เก็บ 3 แต้มมาได้ 3 เกมติดๆนะฮะส่วนทางเคเซริสปอร์เนี่ยในลีก 5 เกมหลังเนี่ยชนะได้แค่เกมเดียวครับแล้วก็แพ้มา 3 เกมติดๆเพราะฉะนั้นดูแล้วความน่าจะเป็นต่างๆเนี่ยผมมองว่ากาลาตาซารายยังไงก็ผ่านได้ครับชนะแน่แต่ดูว่าจะผ่านหรือเปล่าจะข้ามหรือเปล่านะครับผมดูว่าเคเซริสปอร์สู้ไม่ได้ครับกาลาตาซารายจะเปิดบ้านเอาชนะเคเซริสปอร์3 ประตูต่อ 1ครับคู่ที่ 2 เรามาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งเราไปดูเบอร์ลี่นะฮะทีมอันดับ 19 นี่จะเปิดบ้านเจอกับทางคริสตัลพาเลสทีมอันดับ 8 ครับโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเบอร์ลี่เอาชนะ 1 ประตูต่อ 0นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับเบอร์ลี่เนี่ยเสมอ 2 แพ้ 3 ไม่ชนะใครเลยนะครับล่าสุดเสมอกับทางไบรตันมาแบบจืดชืด0 ประตูต่อ 0ครับส่วนทางพาเลสเนี่ย ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับล่าสุดกดเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดมา 4 ประตูต่อ 1 ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเบอร์ลี่เนี่ยข้างหลังจะมีทางเบนมีครับตรงกลางจะมีทางโดไวท์แม็กนิวและหน้าเป้าจะเป็นทางคริสวูดของหน้าร่างยักษ์นะครับส่วนทางพาเลสเนี่ยข้างหลังจะมีทางสกอตแดนครับตรงกลางจะมีทางจอร์แดนอาร์ยิวโดยหน้าเป้าจะเป็นทางวิลฟรีดซาฮานะครับคุณต้องบอกว่าเบอร์ลี่เนี่ยไม่ลีกไม่ชนะใครมา 8 เกมติดๆแล้วนะฮะแล้วเป็นการแพ้ถึง 5 เกม แล้วมองไปที่ head to head ต้องบอกว่าเจอกันมา 5 เกมหลังพวกเขาแพ้พาเลสซะ4เกมเลยนะฮะส่วนพาเลสตอนนี้อยู่ในช่วง top form ครับฟอร์มดีครับเกมรุกดีกว่าซีซั่นก่อนเยอะเลยเป็นการปรับมาอย่างดีของทางรอดฮัสซันนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วคู่นี้พาเลสนะครับแม้ว่าจะเล่นเป็นทีมเยือนแต่รอยฮัสซันคงจัดทีมมาแบบมั่นใจแล้วนะฮะผมมองว่าพาเลสดีพอจะบุกมาซิลเบอร์ลี่ได้ถึงบ้าน2 ประตูต่อ 1ครับ คู่ที่2คู่สุดท้ายขออภัยครับมากันที่เซกุนดาสเปนในเวลาตี 3นะครับเราไปดูอาบาเซเต้ครับทีมอันดับ 21 นะครับวันนี้จะต้องเปิดบ้านเจอกับทางอาเมเรียนะฮะทีมอันดับ 5 โดยคู่นี้เนี่ย5เกมหลังสุดเป็นยังไงไปดูกันครับอาบาเซเต้เนี่ยชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับล่าสุดแพ้ลูโก้มา 1 ประตูต่อ 0 ส่วนทางอาเมเรียเนี่ยชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเลยนะครับล่าสุดเอาชนะมิรันเดสมา 2 ประตูต่อ 0 ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะฮะอาบาเซเต้เนี่ยตรงกลางจะมีทางเอ็ดดี้อิสลาฟิลอฟครับตรงกลางข้างหน้าเนี่ยจะมีทางโรมันโซยุนยานะครับโซซุนยาส่วนทางอเมเรียเนี่ยตรงกลางจะมีทางฟรานเบียบ้าครับ ข้างหน้าเป้าก็จะเป็นทางซามูเอลคอสตาครับคุณที่ต้องบอกอาบาเซเต้เนี่ยไม่ชนะใครมา 4 เกมติดๆแล้ว สมแล้วนะที่เป็นรองบ๊วย แล้วเกมในบ้านเนี่ยก็ไม่ได้ดีเด่อะไรเท่าไหร่นะครับสองเกมหลังสุดก็เสมอมารวดเลยต้องมาจากอาร์เมเรียที่ฟอร์มเยี่ยมครับชนะ 5 จาก 6 เกมหลังสุดกำลังเล่นด้วยความมั่นใจ เพราะฉะนั้นผมมองว่าอาร์เมเรียวันนี้น่าจะเฉือนได้ครับผมมองว่าทีมเยือนดีกว่า น่าจะบุกมาชนะอาบาเซเต้ได้ 1 ประตูต่อ0ครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่ซุปเปอร์ลีกตุรกีเนี่ยกาลาตาซารายครับจะเปิดบ้านเอาชนะเคเซริสปอร์3ประตูต่อ1ครับคู่ที่2ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยจะเป็นทางเบอร์ลี่ครับเล่นในบ้านแพ้กับทางคริสตัลพาเลส1-2 และคู่สุดท้ายครับอัลบาเซเต้ครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางอาร์เมเรีย 0-1 ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันในแอดไลน์มาที่ไลน์ Rich-Rich นะครับรับรองว่ามีอะไรคุณได้อัปเดตสนุกกันทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ